สวัสดีพ่อพ่อแม่นะครับสวัสดี เอฟ ซี นะล่างทุกท่านทุกคนครับผม
ได้กินบ่มีแต่นอนเฉยๆน่ะ
เดี๋ยวโจ้สายเราจะไปดูผักหวานกันนะครับ เอฟ ซี ติดตามคลิปนี้เลยครับผมไป เราขึ้นหลังคนเรากระเทยขึ้นมาแล้ว เราไปดูผักหวานเลยนะครับได้แต่ยังกันแล้วนะครับ เอฟ ซี ไปกันเลยนะครับผม ไปกู้ขึ้นลำคูไปดูผักหวานกันนะครับ เอฟ ซี ติดตามคลิปนี้กันด้วยนะครับผมจะซ่อนโจ้สายเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูผักหวานกันนะครับ เอฟ ซี ว่าเราจะได้ผักหวานกันไหมครับผม เอฟ ซี ไป หาผักหวานกันนะครับ เอฟ ซี ไป ติดตามคลิปนี้นะครับผมตอนนี้ก็ขึ้นหลังคูแล้วเลยครับผมไปดูผักหวานกันนะครับ เอฟ ซี ที่คนเราเคยอ่านนะครับผม เอฟ ซี อ่ามันจะบอกกันไปใครสินะนะทุกท่านทุกคนนะครับผม จะอยู่กับซอนโจ้สายลุยนะครับผม เดี๋ยวเราไปดูผักหวานกันเนาะ เอฟ ซี เนาะ ไป ดูผักหวานไปหาผักหวานกันนะ เอฟ ซี เด้อไปด้วยกันเด้อ ไปกันนะครับผมตอนนี้ก็ ขึ้นมา หาผักหวานกันนะครับ เอฟ ซี หาผักหวานลังคูกันนะครับ เอฟ ซี นะล่ะทุกท่านทุกคนนะครับผม ที่อยู่กับซอนโจ้สายลุยนะครับผม ทีนี้เราก็เข้ามาป่าผักหวานกันแล้วนะครับ เอฟ ซี หาดูผักหวานกันนะครับว่าจะได้แกงอะไรกันไหมครับ ตอนนี้นะครับ เอฟ ซี นะล่ะทุกท่านทุกคนนะครับที่มาอยู่กับซอนโจ้สายลุยนะครับผม นี่มาดู จับดูผักหวานนะครับผม อยู่ซอนโจ้สายลุยนะครับที่มากดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะครับ แล้วติดตามคลิปนี้กันด้วยนะครับผม วันนี้มาจอบดูผักหวานนะครับผม อยู่แถวหลังคูนี่ครับ แถวไร่แถวสวนนะครับ ได้พอดีเป๊ะเลยนะครับ เอฟ ซี วันนี้ยังไม่มีใครเอานะครับผม วันนี้เสร็จโจ้ซ้ายเลยนะครับ โจ้ซ้ายเลยมาเอาผักหวานแล้วนะครับ เอฟ ซี คุณพ่อพ่อแม่แม่ขอบคุณ เอฟ ซี น่ารักทุกท่านทุกคนนะครับที่มาอยู่ซอนโจ้ซ้ายเลยนะครับที่มาติดตาม คลิปนี้กันด้วยนะครับผม ลืม กดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะครับจะซ่อนโจ้สายเลยนะครับผมขอบคุณพ่อพ่อแม่แม่ขอบคุณ เอฟ ซี น่ารักทุกท่านทุกคนนะครับ ได้พอดีแกงนะครับผม ได้พอดีแกงกันน้อยหนึ่งนะครับ เอฟ ซี เดี๋ยวเราจะขึ้นไปอ่านแล้วนะครับผมขอมัน อยู่คลิปไว้แค่นี้สักก่อนนะครับขอบคุณครับ สวัสดีพ่อพ่อแม่และสวัสดี เอฟ ซี นั่นนะ ได้กันนึงนะครับผม ได้พอดีแกงเลยค่ะ เอฟ ซี ได้เลยครับผมยังไม่มีใครมาอ่านนะครับผม วันนี้มาดูจับดูพวานเลยนะครับผม เลยได้ไปกำหนึ่งครับ เอฟ ซี กำ เล็กถึงสักนิดนึงนะครับผม เอฟ ซี ได้ผวานพอดีแกงนะครับผม พอดีอ้อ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 นะครับผม เอฟ ซี ดูผักหวานนะพอดี เก่งร้อนๆนะครับ ผมอ่อนๆนะครับ เอฟ ซี ยอดอ่อนๆนะครับผมไม่มีใครยังไม่มีใครมาเอานะครับ เดี๋ยวเจ้าใส่เลยกระเทินขึ้นมาแล้วเลย มาดูผักหวานเลยครับผมเลยมาหาผักหวานเลยครับ เอฟ ซี นี่ก็อยู่ลำพูนนะครับจะเดินลงเถียงเลยนะครับ เอฟ ซี ใส่แล้วนะครับใกล้จะเดินเดินลงไปเถียงแล้วนะครับ เอฟ ซี มันดูผักหวานจับดูผักหวานนะครับ แต่กำหนึ่งนะครับผม เอฟ ซี ในกำหนึ่งนะครับพอดีแกงนะครับ เอฟ ซี พอดีแกงกิน ครับสีผักหวานนะครับ ยังอ่อนๆยังสดๆเลยครับผมจากต้นเลยนะครับ เอฟ ซี ใครอยากก็คอมเมนต์ใต้คลิปของช่องโจ้สายลุยเลยนะครับผม จะได้ล่างสวยๆนะครับผมไป ไปดูผักหวานนะครับผมไปจับดูผักหวานได้ผักหวานมากำหนึ่งนะครับ เอฟ ซี ตอนนี้ก็จะเดินลงเถียงแล้วนะครับผม หาผักหวานหาอะไรกันนะครับ เอฟ ซี ใส่เลย ได้พอดีเป๊ะเลยนะครับ เอฟ ซี น่ารักทุกท่านทุกคนนะครับที่อยู่ช่อง โจ้สายลุยนะครับ ดูผักหวานหาดูผักหวานเอาผักหวานนะ ได้เลยนะครับผม แต่พอดีเป๊ะๆเลยนะครับผมที่อยู่ช่องโจ้สายลุยนะครับที่ เข้ามาติดตามคลิปนี้นะครับผม ส่วนยายลงไปแล้วนะครับ เอฟ ซี ยายเดินลงไปแล้วนะครับขอบคุณพ่อพ่อแม่แม่ขอบคุณ เอฟ ซี นะล่ะทุกท่านทุกคนนะครับที่มาอยู่ช่องโจ้สายเลยนะ ยังมาติดตามคลิปนี้ครับ ไปดูผักหวานนะครับผม ได้ผักหวานพอดีแกงนะครับผม กำน้อยนิดนึงนะครับผม บอกด้านบนของอีลูกเล็กนี่แหละครับผมก็เคยเอาประจำนะครับ เอฟ ซี ใส่เลยนะครับ นี่คือได้มากำ กำหนึ่งนะครับผมกำถุงสักน้อยหนึ่งนะครับ เอฟ ซี ยังอ่อนๆยังสดๆคาต้นเลยนะครับ เอฟ ซี อยากจะคอมเมนต์ใต้คลิปเลยนะครับผม ไปดูผักหวานนะครับผมเอาเอาผักหวาน ลงมาจากหลังภูแล้วนะครับ จะเดินลงไปหาเถียงแล้วนะครับ เอฟ ซี นะล่ะทุกท่านทุกคนนะครับที่มาอยู่ช่องโจ้สายเลยนะครับที่มาติดตามคลิปนี้ด้วยนะครับ ไปดูผักหวานนะครับผมได้ผักหวาน มาเลยครับ เอฟ ซี เดี๋ยวจะไปดูหน่อไม้จะไปหาแหนงหน่อไม้นะครับผม นี่นะครับ หากิน ของชีวิตของชาวบ้านนะครับ ชีวิตของโจรสายเลยนะครับ กิน ของธรรมชาตินะครับสิ่งนั้นละ ทุกท่านทุกคนนะครับที่เข้ามาอยู่สักเจ้าสายเลยนะครับ ตามคลิปนี้กันด้วยนะครับผมที่มา กดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งกันด้วยครับ จะได้ผักหวานมาเลยนะครับ กำหนึ่งนะครับผมกำถุงสักหนึ่งนะครับสิ ยังไม่มีใครเอานะครับผมยังสดๆขาต้นเลยนะครับสินะล่ะทุกท่านทุกคนนะครับที่มาอยู่ สังเกตสายอยู่นะครับที่มาติดตามคลิปนี้ด้วยนะครับ ขึ้นไปดูผักหวานจับดูผักหวานนะครับผม จอบดูผักหวานนะครับผม ได้กำหนึ่งนะครับผมได้พอดีแกง ตอนเที่ยงนะครับผม ผักหวานกันนะครับ เอฟ ซี น่ารักทุกท่านทุกคนนะครับเป็นผมชอบชอบ สวัสดีครับผมไปดูผักหวานครับจอบดูผักหวานเอาผักหวานนะครับ เอฟ ซี ได้ผักหวานนะครับผม ผักหวานเลยครับ ที่นี่ เอาเสื้อถุงไว้ไหม ก็อีเล็กได้พอดีแกงอีเบะ
โอ้พี่โน่ก็เลย
นี่นะครับผมเดี๋ยวจะไปหา เดี๋ยวจะไปทำคลิปหาแหนงหน่อไม้นะครับผม ขอจบคลิปนี้สักก่อนนะครับผมเดี๋ยวจะเหลือจะคลิปไปหาแหนงหน่อไม้นะครับ เอฟ ซี หาหน่อไม้นะครับผมผักหวานก็ได้กำหนึ่งแล้วนะครับ เอฟ ซี
โอ้พี่โน่เลยนะ
เป็นให้ไปเบิ้ง นี่นะครับผมไปหาผักหวาน ขึ้นไปจอบดูผักหวานนะครับผมได้ผักหวานยังไม่มีใครเอานะครับผมนี้นะครับ เอฟ ซี ผมเคยเอาประจำ ยังสดกัน ยังสดอยู่บ่อีเบะได้พอดีหม้อน้อยนึงบ่เก่งเลยอีเบะนะ เดี๋ยวจะไปหาแหนงหน่อไม้ไหลนะครับผม จะขอจบคลิปซะก่อนนะครับผมเดี๋ยวจะไปหา แหนงหน่อไม้มาให้ยายใบนะครับผม เอฟ ซี เดี๋ยวทำคลิปหาแหนงหน่อไม้นะครับผม
ไปมาหาคนซักก่อนเพื่อจงลงแต่ลึกเท่าไร เพื่อจงลง เก่งกวาดกวาดกวาดตายมันนะ
นี่ครับขอบคุณพ่อพ่อแม่นะครับขอบคุณ
ซักที่
เอฟ ซี น่ารักนะครับขอจบคลิปเพียงแค่นี้ครับผม ตั้งชื่อคลิปนี้ว่าไปหาผักหวานนะครับผม